เสรีวานิชชาดก พ่อค้าของเก่า เวรเริ่มจากความโลภ ในอดีตกาลอันไกล ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ และก่อนชื่อของเทวทัตจะเป็นที่รู้จัก พระองค์เคยเล่าถึงชาติหนึ่งที่ถือเป็นชาติแรกๆ ซึ่งความแตกต่างระหว่างทั้งสองเริ่มปรากฏอย่างชัดเจน ครั้งนั้น พระโพธิสัตว์และเทวทัตเกิดเป็นพ่อค้าของเก่า ออกเดินทางค้าขายพร้อมกัน มีเกวียน มีสินค้า และเป้าหมายเดียวกันคือผลกำไร พระโพธิสัตว์เป็นพ่อค้าที่รอบคอบ ตรวจสอบของทุกชิ้น คิดก่อนทำ และไม่หลงเชื่อสิ่งล่อใจง่ายๆ ส่วนพ่อค้าอีกคน ผู้ที่ต่อมาจะเกิดเป็นเทวทัต เป็นคนใจร้อน โลภ และมั่นใจในความคิดของตนเกินไป ระหว่างทาง ทั้งสองพบชายแปลกหน้าผู้หนึ่ง เขาเสนอขายของเก่าที่ดูมีค่าในราคาถูกผิดปกติ พ่อค้าโลภรีบซื้อทันทีโดยไม่ตรวจสอบ เพราะคิดว่าได้กำไรแน่นอน แต่พระโพธิสัตว์กลับปฏิเสธ เพราะพิจารณาแล้วเห็นว่าของเหล่านั้นไร้ค่า เป็นเพียงของหลอกตา ผลที่เกิดขึ้นคือ พ่อค้าที่โลภต้องแบกของไร้ค่าต่อไป เสียทั้งทรัพย์ เสียทั้งแรง ส่วนพระโพธิสัตว์เดินทางต่อไปอย่างปลอดภัยและมีกำไร เมื่อพ่อค้าโลภรู้ความจริง แทนที่จะยอมรับความผิดของตน เขากลับเกิดความอิจฉาและโกรธแค้น คิดว่าอีกฝ่ายฉลาดเกินไป และขวางทางความสำเร็จของตน ความคิดนั้นเองไม่ใช่แค่ความเสียใจธรรมดา แต่กลายเป็นเมล็ดแห่งเวรที่ฝังอยู่ในจิต และตามต่อเนื่องไปอีกหลายภพชาติ พระพุทธเจ้าทรงสรุปเรื่องนี้ว่า ความพินาศของเทวทัตไม่ได้เริ่มจากการทำร้ายพระองค์ในชาติสุดท้าย แต่เริ่มจากความโลภ ความไม่รู้ และความอิจฉา ตั้งแต่ชาติเป็นพ่อค้าธรรมดาคนหนึ่ง นี่คือชาติแรกๆที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่า คนหนึ่งเลือกปัญญา อีกคนเลือกกิเลส และเส้นทางทั้งสองก็ไม่เคยบรรจบกันอีกเลยในสังสารวัฏ